ฝันของฉันจบแล้ว ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราด้วย ฉันนอนบนเตียง นอนร้องไห้สะอึกสะอื้น มีเด็กอีกคนร้องไห้จากหลังกำแพง น้องสาวแรกเกิดของฉันเอง จากนี้ชีวิตลำบากอีกเยอะแน่ๆ ฉันตั้งตารอให้เธอเกิดมาสุดๆ ฉันอยากถักผมให้น้อง พูดคุยเรื่องหนุ่มๆ หวังว่าจะยืมเครื่องสำอางกันใช้ แล้วก็ไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่ตอนนี้เรื่องพวกนั้นคงไม่มีอีกแล้ว ไง ฉันเอมม่า อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ พ่อฉันเป็นแคชเชียร์ในร้านเบอร์เกอร์ย่านดาวน์ทาวน์ดัลลัส ส่วนแม่เป็นแม่บ้าน ชีวิตของเราปกติสุขดีค่ะ ก็ยกเว้นแต่เรื่องนี้ ฉันเกิดมาก็เหมือนถูกหวย ซึ่งทำให้แม่แปลกใจตั้งแต่ฉันเด็กๆ ฉันได้ผมแบบนี้มาจากไหน เมื่อเห็นว่ามันสวยขนาดนี้แม่ก็อนุญาตให้ฉันไม่ต้องตัด ฉันก็เลยไม่เคยตัดผม และมันยาวเร็วสุดๆเลยค่ะ ฉันอายุสิบห้า มันยาวถึงพื้นแล้ว ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน ฉันภูมิใจในผมตัวเองมาก บางคนยังอิจฉาฉันเลย ชอบมีคนเรียกฉันว่าราพันเซล ก็ไร้สาระชะมัดเลย ฉันไม่ยอมให้ผู้ชายที่ไหนมาปีนผมฉันหรอกนะ ฉันแทบไม่เคยมัดมันเลย ทำให้วันดีๆวันหนึ่งฉันกำลังลงมากินมื้อเช้าด้วยผมปล่อยยาวสลวยเหมือนปกติ ที่โต๊ะอาหารแม่บอกข่าวดีว่า อีกไม่นานลูกจะได้มีน้องสาวแล้วนะ ฉันดีใจมากๆ มีความคิดผุดขึ้นมาในหัวมากมาย ฉันเห็นเพื่อนๆที่มีพี่น้องสอนน้องเดิน คุย แต่งตัวเอง ฉันก็อยากมีบ้างมาตลอด ตอนนี้ฝันจะเป็นจริงแล้ว ฉันจะได้ลงรูปสวยๆของน้องฉัน และถ้าเกิดน้องมีผมเหมือนฉันนะโหเราต้องดังระเบิดในไอจีแงฉันเอาข่าวไปบอกเพื่อนๆที่โรงเรียน พวกเธอดูดีใจแล้วก็หุบยิ้มไม่ได้ทั้งวันเลย แต่ว่าเรื่องแย่ๆก็เกิดขึ้น เพราะว่าฉันเผลอเหยียบผมตัวเองที่โถงทางเดิน สะดุดบันไดแล้วก็หัวกระแทกอย่างจัง มันน่าอายจริงๆ แต่เรื่องนั้นไม่ได้ร้ายแรงที่สุดนะ เมื่อยืนขึ้น ฉันรีบดูผมตัวเองทันที โอ้ย มันโอเคดี ฉันคงโกรธแน่ถ้าทำผมเสีย ฉันไปที่ห้างสรรพสินค้าหลังเลิกเรียน ฉันมีเงินเก็บค่ามื้อเที่ยงเอาไว้นิดหน่อย และตัดสินใจซื้อของให้น้องสาวที่กำลังเกิดมา นั่นคือเดรสสีชมพูกุหลาบ และเมื่อน้องเกิดมาก้าวแรกขณะสวมชุดนี้ ทุกคนจะต้องบอกว่าน่ารัก เจ้าหญิงตัวน้อย หลังซื้อของขวัญเสร็จ ฉันก็แวะชมความสวยของตัวเองที่กระจกร้าน จากนั้นมีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาหา หนูจ๊ะ หนูใช้ผมช่วยคนอื่นได้นะ ผมสวยๆแบบนี้ขายได้เงินดีเลย หญิงแปลกหน้าบอกฉัน <laughs> ฉันหัวเราะ หนูไม่ได้บอกว่าอยากขายนะคะ อีกไม่นาน มันจะทำให้หนูเป็นเซเลบเลยล่ะ ในตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น วันถัดมาก็มีเบอร์แปลกๆโทรมาหาฉัน ผู้ชายคนหนึ่งแนะนำตัวว่าเป็นนักการตลาดของบริษัทความงามชื่อดัง เขาบอกว่าเห็นรูปผมฉันในอินสตาแกรม และคุณรู้ไหมคะ เขาเสนอให้ฉันเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูในสินค้าตัวใหม่ของทางแบรนด์ ฉันไม่อยากเชื่อเลย เกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ย เพราะว่าฉันเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดา และบริษัทก็เสนอเงินก้อนโต ถ่ายรูปครั้งละห้าร้อยเหรียญพ่อแม่ยอมให้ฉันรับข้อเสนอ และในวันถัดมา ฉันก็ได้ไปถ่ายรูปครั้งแรก ช่างแต่งหน้าทำให้ฉันดูน่ารักมากๆ ผู้ช่วยห้องแต่งตัวเจอชุดเดรสที่เน้นขับรูปร่างให้ฉัน และเจ้าหน้าที่จัดแสงก็ทำงานได้ดีมากจนผมของฉันสว่างเหมือนกับต้นคริสต์มาสเลย แล้วทีมงานชมเชยฉันยกใหญ่ ฉันไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อน นี่ไงล่ะ จุดหมายของฉันคือการยิ้ม และทำให้คนมีความสุขด้วยความสวยฉัน ผ่านไปหกเดือนด้วยความสุขที่เหลือล้น ฉันไม่เคยมีงานให้ทำขนาดนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้โกหกเรื่องเงิน หลังจากถ่ายทำเสร็จไม่กี่ครั้งฉันก็รวยสุดๆ ฉันเอาเงินที่ได้ไปให้พ่อแม่รวมถึงน้องสาวของฉัน แน่นอนเธอจะคลอดอยู่แล้ว ฉันเตรียมของดีๆจากร้านเด็กอ่อนเอาไว้พร้อมแล้วด้วยแหละค่ะ รถเข็นเด็ก เปลเด็ก อ่างอาบน้ำ ผ้าอ้อม ทุกอย่างพร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวฉันแล้ว ที่เรายังขาดก็คือกรุ้งกริ้ง วันนั้นฉันเลยตั้งใจออกไปซื้อ ระหว่างรอที่ป้ายรถเมล์ฉันก็เงยหน้าด้วยความแปลกใจจนเกือบร้องไห้ รูปร่างของฉันอยู่บนป้ายขนาดใหญ่ ฉันกำลังถือขวดแชมพูและส่งยิ้มหวานให้กับคนที่ผ่านไปมาจากป้ายนั่น ฉันภูมิใจในความพยายามของตัวเองสุดๆ ฉันทุ่มเทดูแลผมตัวเองมากๆ แต่ที่ฉันเห็นต่อมาก็ทำหมดอารมณ์ มันมีป้ายขนาดเล็กที่ติดอยู่ที่ป้ายรถเมล์เรารับซื้อผมในราคาดี รายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยเด็กพิเศษ ฉันรู้สึกโกรธกระดาษแผ่นนั้นมากๆ มันมาติดอยู่ข้างรูปฉันเลยนะ ราวกับเย้ยกันยังไงอย่างนั้นแหละ รถเมล์มาถึงแล้ว มีคนลงมาเยอะมากจนฉันอัดตัวเองแทบไม่ไหว อุปสรรคครั้งใหม่ฉันอยู่บนรถเมล์ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบขวบพูดอะไรสักอย่างแล้วก็ดึงผมของฉัน ฉันบอกให้เขาหยุด แต่ว่าเด็กคนนั้นเหมือนไม่ได้ยิน แล้วก็รวบตึงแรงขึ้น สุดท้ายฉันก็ทนไม่ไหว พอได้แล้วนะ และฉันก็สะบัดผมไปทางอื่น เด็กคนนั้นทำกับคนแปลกหน้าแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ ฉันเดินไปอีกฝั่งของรถบัส ก็ได้ยินเสียงคุณแม่ขอโทษคนบนรถเมล์อยู่ เธออธิบายว่าลูกตัวเองพิการสมอง และมีปัญหาในการสื่อสารกับคนอื่นๆ ในตอนนั้นเองฉันรู้สึกอับอายอย่างสุดๆเลยอะเด็กคนนั้นแค่เล่นกับฉัน แต่ว่าฉันกลับตวาดเขา ฉันคิดว่าตัวเองหน้าแดงเพราะว่าความอับอาย จู่ๆฉันก็ดูน่าเกลียดขึ้นมาตอนที่ส่องกระจกบนรถเมล์มองตัวเอง ฉันไม่น่าทำตัวแย่ขนาดนั้นเพราะว่าเรื่องแค่นี้เลย ฉันลงจากรถที่ป้ายถัดไปแม้จะยังไม่ถึงที่ที่ต้องลงก็ตาม ผ่านไปหนึ่งเดือนฉันก็ยังไม่ลืมเด็กคนนั้น ฉันรู้สึกแย่มาก นอกจากเรื่องนั้นทุกอย่างก็ปกติดี บริษัทที่ทำงานยังเอ็นดูฉันและรักมากฉันขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มจ้างฉันแพงขึ้นและจ้างบริการสองคนมา เผื่อว่าจะมีผู้หญิงขี้อิจฉามาตัดผมอันล้ำค่าของฉัน ไม่งั้นทุกอย่างคงพังหมด พวกเขาต้องไปหานางแบบผมยาวคนใหม่ และนั่นคงยากมากๆแน่ แต่รอจนน้องโตหน่อยเถอะ เมื่อเธอโตมา เธอคงได้ไปถ่ายแบบแทนฉันได้ กาดสองคนนั้นตามฉันไปทุกที่แม้แต่ตอนพักเที่ยง และแน่นอนว่าเพื่อนๆไม่ชอบแบบนี้ แล้วก็เลิกอยู่กับฉันไปเลย คุณนึกตามไม่ออกหรอกว่าฉันรู้สึกเหงาขนาดไหน แต่ฉันเข้าใจนะ นั่นเป็นราคาที่คนดังต้องจ่าย เพราะว่าฉันเกือบจะได้เป็นระดับนั้นแล้ว ไม่นานโปสเตอร์ที่มีหน้าฉันก็แปะไปทั่วรัฐอื่น และหลังจากนั้น บริษัทก็ตั้งใจเข้าสู่ตลาดนานาชาติ ตอนนั้นเองที่ทุกคนเริ่มจำหน้าฉันได้ แต่ตอนนี้มีแต่คนใกล้ตัว มีหนุ่มคนหนึ่งขอถ่ายรูปเซลฟี่กับฉัน ซึ่งฉันตกลง หลังจากถ่ายรูปเสร็จ โทรศัพท์ฉันก็ดัง และพ่อแม่แจ้งข่าวดีให้ฟัง ในที่สุดน้องสาวฉันก็มาแล้ว เมื่อพ่อแม่พาน้องกลับบ้านฉันดีใจจนร้องไห้เลยค่ะ น้องของฉันน่ารักมาก มีดวงตาสีฟ้าสวย ขนตายาวปากรูปคันศร ฉันนึกภาพออกเลยว่าตอนน้องอายุสิบห้าต้องมีหนุ่มมาหลงเยอะขนาดไหนเราตั้งชื่อว่าโคลอี้ฉันเป็นคนคิดเองค่ะแปลว่าเบ่งบานฉันชอบใช้เวลากับน้องสาวมากๆทำให้ฉันลดเวลางานถ่ายแบบลงบางทีก็ปฏิเสธข้อเสนอไปบ้างและเริ่มหยุดดูแลผมตัวเองแถมมัดผมบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นมวยมันเกะกะเวลาดูแลน้องมากๆเลยค่ะแต่ผ่านไปสามเดือนโคลอี้ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยเธอไม่อ้อแอเหมือนเด็กในวัยเดียวกันเธอตั้งคอยิ้มและพลิกตัวไม่ได้ได้แต่ร้องไห้เท่านั้นเพื่อนๆฉันมาเยี่ยมพวกเธอก็แปลกใจพี่น้องของเธอหัวเราะเป็นตั้งแต่สามเดือนตอนนี้โคลอี้สี่เดือนแล้วแต่ยังเหมือนเดิมโคลอี้มักอาเจียนมือของเธอไม่สนใจกรุ้งกริ้งแถมยังเมินเสียงของเราอีกแต่ในสุดท้ายฉันก็ทนไม่ไหวก็เลยถามแม่ว่าน้องเป็นอะไรน้องดูแปลกๆนะในตอนนั้นเองแม่ฉันซีดลงท่านขอให้ฉันนั่งลงแล้วก็จับมือเอาไว้แผ่วเบาสิ่งที่ท่านพูดพลิกชีวิตของฉันจากหน้ามือเป็นหลังมือแม่ยอมรับว่าช่วงนี้พาโคลอี้ไปหาหมอมาเขาเฝ้าติดตามพัฒนาการของน้องตั้งแต่แรกเกิดและตอนนี้คุณหมอรู้แน่ชัดแล้วว่าน้องเป็นโรคพิการสมองนั่นเป็นความผิดปกติของสมองที่พัฒนาอย่างผิดปกติคนที่เป็นจะขยับคุยหรือแม้กระทั่งคิดและรับรู้สิ่งรอบตัวตามปกติไม่ได้เรื่องนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลมแม่บีบมือของฉันเอาไว้แน่นอีกแล้วก็อธิบายว่าโคลอี้อาจจะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตความเสียหายต่อระบบประสาทรักษาหายขาดไม่ได้แต่เราช่วยเธอได้น้องต้องรับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญพิเศษนอกจากครอบครัวอย่างเรายังมีนักประสาทจิตแพทย์ผู้ประสานงานกุมารแพทย์และคุณหมออื่นๆพวกเขาต้องคอยช่วยดูแลน้องฉันในอนาคตเธอจะได้อยู่โดยไม่มีข้อจำกัดและปรับตัวเข้ากับสังคมได้แต่การบำบัดมันแพงมากแล้วเราไม่ค่อยมีเงินพ่อฉันทำงานควบสองกะแล้วส่วนแม่ฉันตอนนี้ต้องอยู่กับโคลอี้ตลอดเวลาทุกวันฉันนอนร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะมันเจ็บมากๆเมื่อฉันนึกถึงเด็กชายบนรถเมล์คนนั้นที่สิบขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้ขึ้นมาเลยค่ะฉันกลัวมากกลัวว่าน้องสาวฉันจะเป็นเหมือนกันฉันปาดน้ำตาแล้วเดินไปที่ออฟฟิศบริษัทอย่างตั้งมั่นว่าพวกเขาอาจจะให้งานฉันเพิ่มได้ฉันจะได้หาเงินเยอะๆไว้ช่วยโคลอี้ที่ป้ายรถเมล์ฉันเห็นว่าโปสเตอร์ของฉันโดนปลดออกตอนนี้เป็นโฆษณาคลินิกทันตกรรมแทนช่างปะไรไม่เห็นเป็นไรเลยฉันไปคุยกับเจ้านายก็ได้แล้วเราค่อยถ่ายงานกันบ่อยขึ้นแต่ก็มีเซอร์ไพรส์ที่ไม่น่าดูรอฉันอยู่ที่ออฟฟิศฉันวิ่งอย่างตื่นเต้นไปที่โรงถ่ายก็เห็นนางแบบคนอื่นที่นั่นเหล่าทีมงานกำลังชื่นชมเธอคนนั้นที่มีสีผมสว่างรอยยิ้มเจิดจ้าก็ระหว่างที่ฉันอยู่กับน้องบริษัทก็หาคนอื่นมาแทนได้แล้วปรากฏว่าการหาคนมาแทนฉันไม่ยากอย่างที่คิดและสัญญาของฉันก็โดนระงับฉันวิ่งออกมาตรงไปหาห้องน้ำชั้นแรกสุดหัวใจฉันเต้นแรงในอกน้ำตาคลอเบ้าทั้งสองฉันมองตัวเองในกระจกและจู่ๆก็รู้ตัวว่าไว้ผมแบบนี้มันเหนื่อยเกินไปรู้ไหมว่าฉันทำอะไรฉันหยิบกรรไกรออกมาจากกระเป๋านักเรียนแล้วก็ตัดผมออกฉันไม่รู้สึกลังเลหรือว่าเศร้าที่ตัดผมออกไปเลยแม้แต่น้อยความกลัวทั้งหมดหายไปฉันรู้ตัวแล้วว่าต้องทำแบบนี้และมีคนอื่นที่ต้องการให้ฉันทำแบบนี้แม่ฉันช่วยจัดการเรื่องผมไปขายเราได้เงินมาเยอะพอสำหรับค่าบำบัดโคลอี้การบำบัดต่างๆเริ่มแสดงผลแล้ว น้องฉันเริ่มตั้งคอเป็นแล้วล่ะค่ะ แล้วยังอ้อแอและสนใจของเล่นมากขึ้นด้วย แล้วนึกภาพดูสิคะ ไม่กี่อาทิตย์ต่อมาน้องฉันก็ยิ้มให้ฉันเป็นครั้งแรก ฉันดีใจมากๆ ฉันรู้ดีว่าโคลอี้จะไม่หายขาดแต่เธอโชคดีค่ะ เพราะว่าเธอมีเรา เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอสนุกกับชีวิตเอง ฉันอยากให้คนแบบเธออีกมากมายมีพัฒนาการต่างๆในชีวิตอย่างยิ้มให้คุณแม่ หาเพื่อน และในอนาคตสร้างครอบครัว ดังนั้นฉันเลยตัดสินใจเรื่องที่อาจจะใหญ่ที่สุดในชีวิตเลย ฉันจะเลี้ยงผมต่อไป และขายผู้ช่วยเด็กแบบน้องสาวของฉัน และฉันไม่กลัวที่จะเสียมันไปอีกแล้วนะคะ